สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
ับ
ผม
บ
อ่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้ เตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
เตรียมตัวเตรียมตัว
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมใจ
เตรียมตัวคือเราเตรียมตัวมาดูแน่นอนอยู่แล้ว อี พี Final
ครับ
เออแต่ที่สำคัญเรามี โชว์
ครับโชว์
แต่โชว์อะไรไม่รู้
พิเศษ
เพราะว่าเดี๋ยวน้องมินจะเป็นคนบอกว่ามีโชว์อะไรบ้าง
เอาแล้ว ก็วันนี้จะมีเป็นกายกรรมต่อตัว
ถูกต้อง
แล้วก็มีในส่วนของ
ระวังใต้น้ำไหม
ระบำใต้น้
หนึ่ง
มีเต้น B-boy ด้วย
บีบอย ผสมอ่านาฏศิลป์
เออเข้ากับชุดมากเลยวันนี้ใส่ชุดมาพร้อมเลย
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้ก็จะได้เห็นแบบ โชว์ที่ relate กับซีรีส์ครับแน่นอนว่าเราเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่แบบปล่อยแบบ
ครับ
โอ เอส ที มาเยอะมาก
อืม
ครับ
ก็อยากให้เราดูว่าเราจะมีการแบบ
ครับผม
เอาโชว์มาร้อยเรียงใหม่ยังไงแล้ว
อ่
อ่
ก็
า
า
เล่าตีความยังไงก็น่าจะได้เห็นในใน
อ่า
Final อี พี วันนี้
ครับ
อืม
ยังไงนะคะพี่เก่งเห็นอะไรบ้างคะที่คุณพูดหรือเปล่า
ครับ ตามที่น้องปิงพูดเลยฮะ ก็อย่างอย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะมีโชว์ที่ สอดคล้องไปกับตัวซีรีส์นะครับ แล้วก็มีแขกพิเศษที่ทุกคนแบบเซอร์ไพรส์ด้วย
โอ้ย
ใช่ก็เป็นคนไม่ใกล้ไม่ไกล
ว้าว ว้าว
ใช่ว้าว
ว้าว ว้าว
ว้าว
ช่วยมันเตรียมต่อเลยเนี่ยเตรียมบอก
ฮะ
โอ้
ต่อเลย
ยังไงเฟิร์ส
อย่างนี้พี่เก่งกับน้ำปิงพูดเลยครับผมก็คือเราจะสอดสอดไส้
สอดคล้อง
สอดไส้ครีม
งานสอดให้ครีม
ครับผม
อะไรอ่ะ
ทำให้ภาพรวมเนี่ยดูดี
อ่า
นะครับผมสำหรับงานวันนี้ก็
เออ
ให้คนเตรียมหูก็พอครับผม
เพราะ
อุ้ย
เตรียมหูมาฟังพวกเราพูด
ว่า
ครับอ่า
แม่เราเล่นร้องเพลงครับผมแล้วก็อาจจะมีแบบเต้น B-boy นิดหน่อยอะไรภาพรวม
เราเห็นจบบีบอยแน่นอน
ประกอบ
ไปให้ได้เลยบีบอย
เพลงคู่
เดี๋ยว
เนี่ย
มาบีบอยแน่นอน
จะให้เขาเต้นนะเดี๋ยวนี้จะให้เขาเต้น
ครับผม
หรือว่าเขาจะลองก่อนนะบีบอยก่อน
ตรงนี้เลยนะเพราะว่ามันจะดีเหรอครับ
อ่า
มันจะดีนะ
พี่เต้นละคะ
เราก็อาจจะ
ครับผม ก็อย่างที่น้องๆบอกนะ
นะ
ครับผม
แต่วันนี้ก็คือแปลว่ามันไม่ได้มาแค่ดูตอนจบใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้มาแค่ดูเลยหน่อย
ใช่ใช่
แล้วก็เตรียมความพิเศษไปเยอะมาก
มีครับ
เออแล้วตอนจบนะคะมันจะพิเศษแค่ไหนคะคุณว่า
นี่ฮะ
โอ้โหเฟิร์สวันซะด้วย
เออตอนจบเลยอ่ะ ตอนจบเลยว่ะ
คือตอนจบ
คำถามของคุณซะด้วย
ตอนจบมากเลยอ่ะ
ตอนจบนี่คือผมบอกเลยว่าพิเศษมาก
เออ
เออ
ยังไง
เพราะเราแบบ
ขนาดไหนอ่ะ ยังไงล่ะ
เออ คือเราแบบว่ามีทั้งไข่ดาวแล้วก็แบบเพิ่มข้าวแล้วก็เพิ่มกับด้วย
อ่
เอ
ครับผม
า
อ
ก็บอกเลยว่าพิเศษมากจริง
เออ
ครับผม
เออ
มันจบสนิทนะมันจบสนิทนะวันนี้มันจะจบสนิทนะ
ใครที่ไม่อิ่ม จบ จบสนิทไหม อาจจะ เริ่มเข้ากันได้ครับผมแต่อาจจะยังไม่สนิทกันขนาดนั้นครับผม
อ๋ออาจจะมี
คือไม่ไม่ข้าม friend zone แล้วเหรอ
อ๋อ friend zone
ตอนจบคือจะต้องข้าม friend zone ไหม
อาจจะต้องรอดูในซีรีส์ครับผม
เออ
อ่า
ครับผม
ค่อยโล่งใจ
แล้วยังไงล่ะคะตอนจบของ พ่อครูจะยังไงคะ
พ่อกูตาย
พ่อกูตายอะไรอ่ะ
ไม่เหรอ
ซีรีส์อะไรเนี่ย ก็ น่าจะ น่าจะเหมือนที่เฟิร์นวันพูดเลยฮะ ก็เดี๋ยวรอติดตามในซีรีส์แต่บอกเลยว่าเป็น เป็น อี พี Final ที่รับรองว่าทุกคนจะจะ
ห้ามมองห้ามมองห้ามมอง
เสียน้ำตา
เหมือนกับขึ้นรถไฟ
โอ้
อ่าไปทำไมรถไฟอะไรรถไฟ
ว้าวไปไหน
รอบนี้อาจจะ
อะไร
ไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่รถไฟเหาะ
อ่
อืม
แต่เป็น
า
แต่เป็น
แต่เป็น รถไฟความเร็วสูง
เออ
ที่มีจังหวะแบบสามชาติ
โอ้ยว้าว
อ่า ยังไงยังไง
ครับผมมันก็จะมีจังหวะที่แบบจังหวะเร็วจังหวะช้าอะไรแบบนี้
อ่า
ให้ให้ทุกคนได้แบบ ให้ทุกคนได้บู๊ตลอดเวลา
อ่าแต่ตอนจบคือ
โอ้ว้าว
ตอนจบคือ ต้องรอติดตามในซีรีส์ครับ
นี่สุดยอดจริง
ว้า ว
ฝากด้วยครับ
สุดเทรนมันดีครับทุกคน
ครับ
เออ
ตอนจบมีหลายรสชาติถูกไหมครับมี
มีครับ
มีเสียน้ำตาไหม
มีครับ
มียิ้มไหม
มีครับผม
มี happy เลย
happy มีครับ
มีแต่งงานไหม
แต่งงานอ่ะอาจจะต้องรอดูครับ
ไงพี่คะพี่พี่เติ้ล ตอนจบเราจะ เราจะข้ามสถานะไหมหรือเรายังอยู่ที่สถานะเดิม
อย่านะ
ถ้าตามเอาความจริงเลยนะฮะ
อย่านะ
ผมไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอี
โอ้
พี
แหม
ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าที่ถ่ายไปเราถ่ายอะไรไปบ้าง
จริงผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับผมเพราะว่ามันผ่านมาเนิ่นนานพอสมควรครับถ่ายมาผ่านมาน่าจะโหหลาย หลายวินาทีแล้วเหมือนกัน
พี่พี่ตั้งเตรียมว้าวเลยนะ
ฮะว้าว
ว้าว
ว้าวแต่ว่าครั้งที่แล้วจบด้วยกันบอกเราจะแบบสานต่ออะไรอย่างเงี้ยเอออัน อี พี นี้สานต่อเลยไหม
ไม่สานครับ ผมไม่สานครับ
จริงๆเราน่าจะมีอีกคนนึงมาด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
คาเทนมาด้วยไหม
อ๋อ
อ๋อพี่ประเทศเหรอฮะ
นี่
เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมว่าจะมา
ไงต้องรอ
ถ้าเขามาต้องยืนยังไงอะคะถ้าเขามาเขาต้องยืนยังไง
หรือเปล่า
จะอยู่ตรงไหน
แต่ต้องยืนตรงตรงนี้ครับ
เขายืนอยู่ตรงไหน โอ้โหยืนเลยโอ้โห
เอาเลยเอาเลยครับผม
เอาแล้ว
เออ ยังไงล่ะพี่เติ้ล
คลิปดูลูกศิษย์เนี่ย
ผมไม่เกี่ยวนะเขาเขาพูดเอง
พี่เก่งคุณ safe มากเลยนะ
ครับผม
ท่องไว้ว่าต้อง safe อะไรอย่างเงี้ย
อาจจะต้อง save นิดนึงแต่รับรองว่าในซีรีส์เนี่ยจะเต็มแน่นอนครับ
เออ
รอดู
แต่เพลงคู่วันนี้ก็คือได้ยินแน่นอนเก่งน้ำปิงที่คนรอคอย
ต้องรอดูครับ
เนี่ยเรา เนี่ยเรามองหน้ากันนะจริงๆนะเราเริ่ม
ไม่จริงๆมันมีหลายอย่างที่อยากให้เห็นแต่ว่า
เออ
ก็อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่ครั้งแรกทุกคนอาจจะเป็นคนไทยกลุ่มแรกที่ได้ดูหรือ
อุ้ย
อู้
เปล่า
ว้าว
และอาจจะไม่อาจจะไม่ได้มีแค่เพลง
อันนี้ก็จริง
เพลงเดี่ยวหรือเปล่าจะมีเพลงคู่อื่นๆหรือเปล่า
เออ อ่า
แต่ว่าหลายๆคนเอ๊ะจะได้ยินเพลงสี่คนหรือเปล่า
ได้
โอ้ยไม่มี
นะ
ไอ้ตอบเร็วนี่ ไม่ไม่เราต้องการคนที่เราเราการคนที่เราไม่รู้
พี่โลกอ่ะ
พร้อมไหม
เราจะให้โอกาสรอบ
ครับ
เราจะได้ยินเพลงสี่คนไหมนะ
อ่ะ
อืม
ให้ดูมีอะไรนิดนึงเราอย่าไอ้นี่ว่า เดี๋ยวคนจับผิดนะ
พูดตรงผมไม่เคยไปห้องอัดพร้อมกันสี่คนเลย
เออ
อันนี้ความจริงครับ อันนี้ความจริงครับ
เดี๋ยวนะไอ้ที่พูดมานี่มีความจริงไหมไอ้ที่พูดมา
มีครับ
เมื่อกี้คือความจริงเลย
ความจริงครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เท่านั้น
ล่าสุดความจริงครับ
อ่ะแล้วปิงยังไงคะจะรอดไหมคะวันนี้
ครับ รอดไหม
อยากจะช่วย
ครับไปให้ถามพี่เอกนู่น
ไม่จริงๆ
มันไม่เราสงสารปิงอะ
อยากให้รอลุ้นครับเพราะว่า ถ้าดูตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้ซีรีส์เราพยายาม มีกิมมิคบางอย่างเพื่อให้คนที่อ่านนิยายไม่เบื่อ
อืม
เพื่อให้แบบลุ้นไปด้วยกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนจบ ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะจบเหมือนในนิยายตรงเป๊ะเสมอไป
ถูกอ่า
ก็อยากจะทิ้งไว้เป็นปลายเปิดแบบนี้เพราะว่ามันมีหลายทางมาก
พูดได้ดี ครับผม
เขมอาจจะรอด
อืม
อืม
หรือเขมอาจจะไม่รอด
เออ
เออ
หรือพ่อครูตาย
เออ
คือมันเป็นไปได้หมดตอนนี้เพราะว่าประประเทศไทยอะไรก็ได้คือมันเปิดได้หมด
ก็ถูก
อืม
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ลองติดตามว่าผู้กำกับเขาจะมาในเหลี่ยมไหนมิติไหน
อ่า
เออ
ครับผม
เพราะหลายคนบอกว่าถ้าวันนี้ อาจจะไม่จบเพราะอาจจะมีต่อหรือเปล่า
อันนี้เป็นภาคสองครับเพราะว่า พ่อครูตายแล้วเราแบบภาคภาคสองเรามีหาพระเอกใหม่
หาพระเอกใหม่
เดี๋ยว
จริงเหรอเข็มเข็มจะหาพระเอกใหม่จริงเหรอ
เดี๋ยว
เออ
ความในใจแล้วหนึ่ง
เป็นไรเป็นป้าเออก็ดูมองอ่ะ
เจ็ด
เฮ้ย
เออ
ขอโทษครับ
เฮ้ยอะไร
มองเยอะนะสิ
มีอะไร
แล้วสิ่งที่เธอเห็นอ่ะคนอื่นเขาจะไม่เห็นเลยนะเพราะว่าไมค์มันบังที่เธอเคยคนเห็น
ไม่จริงๆก็แอบ spoil นิดนึงว่าภาคสองเราพอถึงพ่อภูมิไปอยู่ในภพภูมิใหม่แล้วเนี่ย
ครับ ครับผม
อ่า
บางทีเรา
เราเรามีภาคสองแล้วเหรอ
มีไง story story ย่อ
อ๋อ
story ย่อ
เราอ่าเราเกิดเกิดเกิด
story ย่ออันนี้เป็น
ทำหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
มีเกิดมี
ก็เป็น feel ว่าจะไปท่องยุทธภพอื่นๆที่พ่อ
อ่า
เออ
ติดพ่อครูเขาไปอะไรเงี้ยครับ multiverse หนึ่งโดยที่พวกเราสามคนก็ยังเป็นบีแบแบบบ้านไพรเหมือนเดิม
อีมาดีเวิร์ดหนึ่ง ครับ
ต้อง
ไปตาม ที่ต่างๆ
อืม
คือเราตัดเขาพูดทิ้งเลยเหรอ
ไม่พ่อครูมีหลาย universe ครับ
อ๋
อะไร
แล้วไปเจอพ่อครูอีกอีกอันนี้หนึ่ง
อ น่าสงสารนะ
โอ้น้อย
น่าสงสารนะน่าสงสาร
เมื่อกี้ไม่จริงนะครับ ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับ
ไม่เพราะบอกว่าแต่อีกหนึ่ง moment นึงคือแฟนบอกว่าไม่อยากให้จบเลยเออได้เห็นบ้างไหมคะ
อ๋อ
เห็นโอ้ยดูครับ
เห็นครับผม
เมื่อคืน
ความรู้สึกเป็นยังไงที่แบบหลายคนเขายังอยาก อยากอยู่กับเราต่อ
เหมือนคืนหมาหอนมากเมื่อคืน
อืม
เหมือนแบบจะวัน final เราเนาะเราอยู่กันมาตั้งนานครับคือดูคลิปที่แฟนคลับตัดมาแล้วแบบ มันประกอบเพลงอะไรได้หมดเลย
ใช่
อืมใช่ใช่ใช่
เป็นเป็นมาในแนวเพลงแบบแนวปัจฉิมนิเทศทั้งหมด
อืม
คือเป็นแนวแบบว่าเพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป มี feel นี้แล้วเราก็โดนเส้นไงเราก็ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบน้ำตาลื้นนะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผูกพันเนาะไม่ใช่แค่พวกเรานักแสดงแต่ตอนนี้ทุกคนแบบที่ได้ดูมันเหมือนกับ
เออ อืม อืม
ได้โตมากับตัวละคร
ครับ
คนอื่นๆเป็นไงบ้าง
จริงๆเราก็ถ้าพูดตามจริงคือก็ไม่อยากให้จบเหมือนกัน ก็คือเราอยู่กับเขมจิรามานานมากแล้วคือโดยโดยภาพรวมก็คือเป็นปีเป็นปีครับ
น่าจะเกิด
น่าจะเกิน
เราก็อยากให้จบไหม เราอยากให้จบ โอ้โหเยี่ยมมาก
ผมไม่อยากให้ไม่อยากให้พี่ออฟทักมาตอนนี้ จริงๆพี่ออฟก็คงไม่อยากให้จบอะครับเพราะว่าจริงๆก็ ก็แบบคือเข้าใจหรอกว่ามีคนแบบรักซีรีส์เรื่องนี้เยอะมากเนี่ยครับแล้วก็ก็อยากให้มีต่อแต่ว่าอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตก็
อ่ะไหนๆไหนๆมาถึงแบบว่า
ไม่รู้
อี พี แบบ final เนาะจะบอกลาแบบอยากให้พูดถึงแบบซีนที่เราแบบประทับใจกันแต่ละคนดีกว่าเออหน่อย
อันนี้ออกเลยนะตอนนี้
เออแต่พี่เก่งก่อนได้ค่ะ
ซีนที่ประทับใจ น่าจะเป็น ช่วงแรกๆอะที่ อยู่ ด้วยกันสี่คนจำได้ว่าเมื่อวานเป็นเป็นครบรอบหนึ่งปีที่แบบเราเปิดคิวแรกใช่ก็รู้สึกว่าเป็น moment ที่เรา เรา ดีใจที่แบบเราได้เปิดกล้องแล้วก็ได้เริ่มทำงานอะไรเพราะเป็นช่วงที่แบบเฮ้ยทุกคนก็เพิ่งเป็นเด็กใหม่อะไรแบบนี้แล้วก็กระโจนเข้ามาอยู่ในกองเลยอะไรเป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่ happy แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรแบบเยอะมากเลย ทั้งสี่คนก็ใหม่กับกองซีรีส์มากๆเลย ก็เลย ก็เลยน่าจะเป็น เป็นเป็นช่วงเวลาแล้วกันฮะที่แบบชอบ รวมๆครับผม
น้ำปิงอะค่ะ
ภาพรวม
สิ่งที่ชอบ
ซีนที่ชอบจริงๆพูดรายละเอียดไม่ได้ เพราะว่ามันจะอยู่ในตอนสุดท้ายนี่แหละครับเป็นซีนหนึ่ง
อืม
เฮ้ย
อ่า
ที่ เลยไหมล่ะ
อ้าวแน่จริงก็พูดสิแน่จริงก็พูด
ไม่ไม่ งั้นงั้นบอกให้ว่าความรู้สึกในตอนนั้นมันคืออะไร
ความรู้สึกในตอนนั้นคือมันเป็นภาพที่ เราหันหน้าไป แล้วเราก็ flashback ทุกสิ่งทุกอย่างแบบทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในหัวตั้งแต่ตอนแบบเวิร์กช็อป
อืม
ตอนเริ่มสนิทกัน ตอนผ่านเรื่องราวมาแล้ววันนี้มันแบบเออวันนี้มันแค่นี้จริง วันนี้มันแค่นี้เลยแบบชีวิตแล้วแบบ ทุกคนในกอง moment นั้นคือแบบร้องไห้กันหมด เราไม่เคยเห็นคนใกล้ตัวเราแบบร้องไห้หนักขนาดนี้ตอนที่เราเล่นซีนอะไรเงี้ยคือแต่ว่าวันนั้นคือวันที่เขาแบบ เขาร้องไห้ออกมาแล้วแบบ แบบร้องไห้หนักอ่ะคือฟูมฟายเราก็รู้สึกว่าเราก็รู้สึกมากๆเหมือนกันและเชื่อว่าคนดูที่ได้ดูซีนนี้ก็น่าจะแบบชอบซีนนี้พอกัน
ต้องรอดู
เปิดนะคะเปิดนะคะ
ว้าว
ว้าว โอ้ เป็นขนาดที่ดีครับผม ประทับใจซีนไหนนะครับ โอ้ว้าวจริงๆประทับใจทุกแทบจะทุกซีนเลยครับที่เล่นไปเพราะรู้สึกแบบว่าภูมิใจแบบในพวกเราทุกๆคนมากๆครับผมแต่ว่าซีนที่ประทับใจที่สุดก็น่าจะเป็นซีนใต้น้ำครับผม
อุ้ย ใต้น้ำมีหลายใต้น้ำเหมือนกัน มีหลายครั้ง
ที่ฉันถ่ายใต้น้ำไง
แล้วลงไปทำอะไรใต้น้ำ
ก็จมไง ลงไปจมเอาไป
ลง
เออ นะเพราะว่าแบบด้วยความที่แบบผมเองเป็นคนกลัวน้ำด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบพอเห็นแบบซีนมันออกมารู้สึกว่าแบบประทับใจในตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับผมว่าแบบเออตัวเองเล่นได้
ก็มีคนชมเยอะมากเลยที่แบบเบื้องหลังออกไปอะไรเงี้ยว่า เก่งมากเป็นไงบ้าง
ว่า
ว้าว อันเชิญละค่ะ
เนี่ย
ชอบซีนไหน
ครับผม ผม ชอบซีนไหน จริงเป็นคำถามที่ตอบยากมากครับคือ
สเต็ปมาก
เต็มนางงามมาก
ขอบคุณ
ครับ คือผมชอบชอบชอบซีนแต่จริงๆอย่างอย่างที่เก่งบอกว่าเราอะชอบ moment มากกว่าแบบเวลาที่มันได้ได้ไปออกกองแล้วไปเล่นด้วยกันคือ มันต่อให้จะเป็นซีนที่มันแบบง่ายอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบมันแค่นั่งคุยกันแต่พอเราเราได้แบบเล่นด้วยกันได้อยู่ด้วยกันในกองมันแบบมวลมันมันมัน happy อะครับมันเลยแบบทำให้เราแบบ เออเราเราชอบตอนที่เราไปกองมาก
ไปอีกไหม
คือคือจริงๆคือทุกซีน มีความสำคัญกับเราแต่ว่าเบื้องหลังคือสำคัญกว่า ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันหลายแค่ไหน แต่ถ่าย แต่แรกเลย
ตั้งแต่แรกเลย
ถ้ารวมเวิร์กช็อปน่าจะเกินหนึ่งปี
ดีกว่า
เกินหนึ่งปี
อืม
ใช่
กว่าจะได้ลงสนามก็เวิร์กช็อปกันนานอยู่ครับแบบเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบ
ครับ
จะวนมาครบหนึ่งหนึ่งปีสำหรับคิวหนึ่งเนี่ยก็
ครับ
อืม
นานเหมือนกันเนาะ แต่ก็ไวมากเหมือนกัน
อืม
อืมค่ะถ้าอยากให้บอกอะไรของ ของเข็มเข็มกีฬาให้อะไรเรา
โอ้
พี่เติ้ลก่อนไหม
จริงๆ ได้ครับ
ได้
ยอมรับ
ไม่ได้เหรอเนี่ยไม่ได้เหรอ
โอเค อ๋อไออ๋อ
คิดไม่ทันคิดไม่ทัน
ไอ้ไอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คำถามคืออะไรนะฮะ
ลืมบอกให้อะไรกับเราครับ
ลืมแล้วเนี่ย กองให้อะไรเรา
คืออ่ะอยากให้บอกความรู้สึกที่มีต่อกองเข็มกีฬา
ครับผมจริงๆกองเขมจิราคือ ถ้าถามว่าให้อะไรคือ ให้ทุกอย่างกับผมเลยดีกว่า คือคือคือแบบจุดเริ่มจุดครั้งเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับในกองคือมันเป็นแบบ moment ที่เหมือนเราไปแล้วเรารู้สึกว่า แบบมันมันเราไป กลับบ้านอะไรเงี้ยไปกินข้าวกับพี่ๆในกองไปนั่งเมาส์ไปนั่งคุยแล้วก็แบบ เหมือนเหมือนไม่ได้ไปทำงานอะพอพอมันแบบ ไป week หนึ่งไปสามสี่ครั้งมันก็แบบเหมือนผูกพันแล้ววันหนึ่งมันต้องแบบปิดกล้องแล้วอะไรมันไม่ได้ไปมันคิดถึงมากทุกวันนี้ก็ยังคิดถึงการการการเข้าเข้ากอง
ครับ
ใช่ก็ จริงๆต้องขอบคุณมากๆเขมจิราแบบที่ทำให้แบบเราสี่คนได้แบบมายืนและได้มาถึง final ของทุกคน
ว้าว ว้าว
ว้าว
เลือกเลยใครจะตอบ
เก่งมาก
โอเคได้ครับก็ อย่างแรกเลยขอบคุณขอบคุณดูมันดิครับ
อืม
อาออฟนะครับที่ผลิตซีรีส์นี้ขึ้นมาครับขอบคุณที่ทุ่มเทมากๆขอบคุณพี่คาริครับผมเจ้าของนิยายนะครับขอบคุณมากเขียนไปดีมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
นักแสดง ทั้ง พวกเราทั้งสี่คนนะครับรวมถึงพี่ๆทีมงานทุกคนเลยที่เกี่ยวข้องนะครับขอบคุณมากๆรวมถึงพี่ๆสื่อแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับใช่ที่ support คือดีใจที่แบบเทรนมันมันโตขึ้นแบบทุก อี พี เลยจนจน อี พี นี้ก็ยังไงฝากทุกคนด้วย
ค่ะ ว่ารู้สึกยังไงก่อน
เราบอกความเห็นเรา
อันนี้
ภาพรวม
ครับ
ภาพรวมภาพรวม
ครับ
รู้สึกขอบคุณ
ใช่รู้สึกขอบคุณที่เลย
อ่า
ใช่
ภาพรวม
ใช่
น้ำปิง
อันนี้อาจจะผิดที่คำถามเอง
เอา
ไม่เป็นไรภาพรวมภาพรวม
ได้
ไม่มันคือความรู้สึกขอบคุณไง
ได้ได้
อ๋อ
ใช่
ได้
แต่ถ้าพูดคำว่าแค่ขอบคุณอ่ะมันมันไม่สามารถแบบพูดออกมาได้แค่คำ
ธรรมดา
สุดยอด
อ่ะน้ำปิง
ของคลิป ก็รู้สึกขอบคุณเหมือนที่พี่บอกครับขอบคุณทุกคนทุกฝ่ายที่แบบทำให้เกิดขึ้นแต่ว่ากองนี้จริงๆก็พูดถึงก็เปลี่ยนชีวิตเหมือนกันครับเปลี่ยนชีวิตการทำงานเปลี่ยน mindset การเป็นนักแสดงเปลี่ยน ความคิดของเราต่อสายอาชีพนี้ไปเยอะมากเพราะว่ามันโหดมากจริงๆเป็นเรื่องที่ตัวละครทุกตัวเคยเจอเรื่องแบบอย่างตัวน้ำปิงเองก็เจอสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงใต้น้ำตอนนี้เหลือแค่โรยตัวลงมาจากอะไรสักอย่างที่สูง
อืม
ซึ่งจริงๆในสลิงก็สูงมากแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเจอทุกอย่างแล้วในกองมันเป็นปีๆที่เราต้องไปอยู่ในแบบสถานที่ที่มันไม่ได้เอื้ออำนวยคือมันไม่ได้ glam มากพูดตามตรงมันก็ฝึกฝนให้เราแบบเป็นนักแสดงที่แบบอดทนแล้วก็ มันเหมือนเปิดเรื่องแรกมาด้วยความเข้าใจที่ว่าอ๋อนักแสดงเป็นประมาณนี้เราคิดว่าถ้าเราเปิดเรื่องแรกด้วยความแบบ glam กว่านี้เราคงแบบเฮ้ยร้อนจังหรืออะไรแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราแค่แบบอ๋อร้อนเปิดพัดลมก็
สบายแล้ว
กางร่มก็ไปได้อยู่ได้
พร้อมลุยตอนนี้คือพร้อมลุย
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่ากองนี้มันทำให้ชีวิตเรามัน เจอกับคนเป็นร้อยเป็นล้านคนที่เราแบบ เราคิดว่าเราอยู่แต่ป่าเราไม่เจอคนเลยแต่พอมันออนไปแล้วมันทำให้เรา ถูกคนพบขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยของดีโอท็อป
เออ
อย่างพวกเราก็ มันก็ไปสู่สายตาชาวโลกได้เหมือนกันอะไรเงี้ยขอบคุณกองนี้ที่แบบมอบอะไรให้เยอะมากเลย
ว้า ว
แล้วแล้วตอนนี้พอหลังเลิกกองนี่นักแสดงกินข้าวกันเยอะแล้ว เพราะเห็นว่าตอนอยู่ในกองก็มีกินด้วย พอกองพอเลิกกองแล้วกินได้ไหม
จริงๆก็กินได้บ้างอยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว ฟังเพลงเดิมได้มี
อ้าวถ้าไปอยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องมีใครแล้ว
ก็มีบ้าง ยังอยากมีเพื่อนยังอยากมีพี่ยังอยากมีโบรกัลยาณมิตรอยากมีทุกอย่างยังอยากมีคนรอบตัวที่น่ารัก
อ๋อ อ๋อโบยังมีอยู่เนาะ
เนาะ เนาะ
เราจะเป็นอะไรเป็นเพื่อนกันยังมีหรือโบ
ได้ครับ
ก่อนไม่ดี
เป็น เป็นได้ทุกอย่างนะยกเว้นโปร
เอออ่ะ
คะ
เรากินข้าวเราเราเราต้องรอใครกินข้าวนะพอเลิกกองแล้วอะ
The Velopit ค่ะ
ครับ
ไม่มีกองเขตกีฬาแล้วอะ
อ๋อไม่มีก็ไม่เป็นไรทุกวันนี้ก็กินอยู่
อะไรนะทุกวันนี้อะไรนะ
ทุกวันนี้ก็กินข้าวด้วยกันอยู่
เออพี่บอก
นะบอกบอกครับแถลงไข
พี่บอก โอเคโอเค
เออไม่ได้อวดไม่ได้อวดไม่ได้อวดอ่ะเฟิร์นละค่ะ
ครับ
คนสุดท้ายนะสวย
อ๋อกินข้าวกับอะไร
ไม่ไม่
ไม่ได้
เลิศเลิศเลิศ
คำถามคือ
ไม้นะกับกินข้าว กับใคร
กองเขตให้อะไรกับเรา โอ้
ว้าว
ว้าว เป็นคำถามที่ดีครับผมขอบคุณสำหรับคำถามด้วย ก็คำถามให้กอง กองเขมให้อะไรกับเรา
ไม่ต้องตอบให้
ครับผมก็ อย่างแรกเลยคือ เราได้ข้าวกลับบ้านทุกวัน ทุกวันที่ไปกองครับผมก็ รู้สึกว่าอิ่มอยู่แบบอิ่มท้องมากๆครับผมแล้วก็ที่สองเลยคือรู้สึกว่าแบบเหมือนเราได้แบบครอบครัวเลยเหมือนเหมือนเราเราได้แบบครอบครัวใหม่ๆครอบครัวหนึ่งแบบ
ในครอบครัวเลย
ใช่รู้สึกว่าแบบเวลาไปเจอพี่ๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบสบายใจมากๆแล้วรู้สึกแบบเราทำไปทำงานเหมือนเราไม่ได้ไปทำงานเราแบบเหมือนไปเล่นไปแบบไปพูดคุยอะไรกับพี่ๆอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกแบบสบายใจแล้วก็แบบสนุกมากๆเวลาที่ได้เข้ากอง ครับผม แล้วก็ได้แบบประสบการณ์ทุกอย่างเลยครับผมในการเป็นแบบว่านักแสดง ครับผม ภาพรวมครับผมภาพรวม
เพลงของเราแบบ
อะไร
เลิศมากเพื่อน
ครับผม
เอาเอาเพลงของเราได้ล้านกันแบบโหอย่างไวมากทุกคนทุกเพลงเลย
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
นะคะ
จริงๆแปลว่าตัวซีรีส์มันส่งผลเยอะ
เยอะมากครับ
ไม่ใช่แค่ตัวซีรีส์
ใช่ใช่
ทั้งเพลงทั้งหลายๆอย่าง
พวกเราด้วยการก็กลับมา
รู้สึกยังไงท
คีรับผม
่แบบว่ามัน มาพร้อมกันหมดเลย
อืม
อ่ะเหมือนพี่เฟิร์สวันอยากจะเป็น
<coughs> ครับผมรู้สึกยังไงใช่ไหมฮะก็รู้สึกแบบว่า ดีใจมากๆครับแล้วก็รู้สึกแบบไม่คิดว่าเราจะมีวันนี้แบบเร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบรู้สึกว่าแบบเขมจิราต้องรอดคือแบบพาเรามาได้ไกลไกลมากๆครับแบบไกลเกินกว่าที่เราแบบคาดไว้เลยครับแล้วก็ <coughs> เรื่องเพลงได้ล้านวิวคือแบบ นี่ไม่คิดเลยว่าแบบเพลงเพลงผมจะแบบล้านวิวเร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องแบบว่าขอบคุณพี่ๆที่แบบ ชื่นชอบในเพลงผมไม่ใช่แค่เพลงผมแบบเพลงพวกเราทุกคนเลยแบบล้านเร็วกันทุกคนเลยแล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบขอบคุณมากๆที่ช่วยกันแบบ support ทุกๆอย่างเลยไม่ใช่แค่เพลงแบบทั้งเล่นเทรนทั้งแบบ
ใช่ ครับ
นู่นนี่แบบทุกอย่างแบบรู้สึกแบบขอบคุณมากๆครับ
เราแบบถูกค้นพบกันแล้ว
ใช่ครับผมขอบคุณมาก
อ่ะอีกเรื่องนึงก็คือเห็นเรามีประกาศแฟนมีตที่ญี่ปุ่นเนาะทีนี้ที่ทีนี้ที่ไทยก็เลยแบบเอ้าว้าว
โอ้ ไฮ
ว้าวเลย
こんにちはดีกว่า
ที่
แฟนก็เลยก็เลยอยากรู้ว่าแฟนมีตที่ไทยล่ะเมื่อไหร่นะ
โอ้แฟนมีตที่ไทยนี่ผมบอกเลยว่า
น้ำปิงดีกว่าครับ
ผมบอกเลยว่าน้ำปิง
ไม่นี่เขาพูดเขาพูดญี่ปุ่นแล้วไงอันนี้
น้ำปิงจะแปลภาษาไทย ครับผม
แย่ละดู ก็จริงๆแล้วมันก็พูดได้แหละมันก็เป็น
อ่า
หนึ่งในแพลนตอนนี้ที่เรากำลังแบบรู้สึกว่ามันมีการเคลื่อนเคลื่อนของตัวดาวต่างๆที่
อ่า
มันไม่ส่งผลดีต่อดวง เมืองเขมจิราเท่าไหร่
อาทิตย์อ่าครับ
อ่า
ทีนี้เราก็ต้องกลับไปดูตรงต้นตอต้นขั้วเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เรื่องนั้นมันเอฟเฟกต์ยังไงต่อการจัดแฟนมีตที่มันอาจจะส่งผลต่อแสงสว่างในฮอลล์หรืออะไร
อ่า
ซึ่งมันอาจจะทำให้พวกเราไม่ได้แบบ สว่างจ้าเต็มที่ไงครับ
อ่า
อ่า
มันเป็นเรื่องของแบบไสยศาสตร์ด้วยเราก็เลยแบบ
ครับผม
ค่อนข้างปรึกษา magic director หลายท่านก็ได้คำตอบว่า
อืมครับผม
อาจจะต้องไปถามพี่ออฟเอา
ครับผม แค่
เอาเหรอเว้ย
พูดตั้งนาน
อะยังไงคะฮาริส
ครับ
คิดว่าได้ได้เริ่มไหม
ญี่ปุ่นกับไทยจะรอกันนาน
ก็จริงๆแล้วมันอยู่ที่เอ่อ
อ๋อ
ดวงอาทิตย์
อยู่ที่ดวงอาทิตย์ด้วยครับแล้วก็อยู่ที่ดวงของพวกเราด้วยเพราะว่า
อ่า อ่า
ด้วยด้วยความที่ช่วงนี้พระอาทิตย์เข้ามามันเลยทำทำให้แบบแสงสว่างมันมากเกินไป
อืมทำให้ อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะจัดที่ไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีโอกาสสูง ใช่เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็
คุณจะจัดเอาดอร์
ครับ
คุณจะจัดเอาดอร์
เยอะแยะ
พอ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 อากาศสูงเนี่ย
ครับ
อ่า
พี่ออฟก็จะเริ่มโทรมาแล้ว
อ่า
ว่า รู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวไหม
อ๋อ
อ่า
งั้นก็
อ่ะ
รอเลย
ฝากไปถามพี่
อ่
รอ
ออฟด้วย
า อ่า
แต่แต่คิดว่าถ้าในอนาคตมีโอกาส แน่นอน
อืม
มีอยู่แล้วมีอยู่
อ่ะ
แล้ว
แล้วแต่ว่าก็รอติดตาม
ยาว
ครับ
ต้องรอ
อ่ะน้อง
ติดตาม
ติดตาม
อาจจะราชมัง
ครับผม
อ่ะฝาก
อ่ะ
ให้
อยากให้ส่งท้ายเขมจิรา ส่งท้ายตัวละครของ
แต่ละคน
ของแต่ละคนใครจะเริ่มก่อน
ศิลปินภาษาไทยส่วนก็จะเป็นภาษาอังกฤษ
ส่งท้ายตัวละครนะ
อ่ะเพราะวันนี้คือวันสุดท้ายแล้ว
เอ้ย
อ่าอาจจะพูดอาจจะพูดถึงตัวละครไทย
โอ้ย จริงก็ขอบคุณจริงขอบคุณตัวละครทุกตัวละครเลยที่ทำให้แบบว่า พวกเราแบบมามาอยู่จุดนี้มาแบบเจอพี่ๆสื่อที่แบบมากมายเยอะขนาดนี้ขอบคุณมากๆที่ ทำให้แบบเราโตขึ้นมากเลยในระยะเวลาแบบ ไม่กี่เดือนจริงๆที่ซีรีส์ on แล้วมันทำให้แบบทุกคน ไม่ใช่แค่แบบประเทศไทยแต่มันแบบ มันคือหลายประเทศมากที่รู้จักเราก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็ขอบคุณ ทางบิ๊กมากๆที่แบบ พาตัวผมเองมาถึงจุดนี้ใช่มามีให้มีคนรักเยอะขนาดนี้แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ส่งตัวละครเพราะว่า คืนนี้
อ่าคืนนี้เราค่อยส่ง
เออ
ครับผม
คืนนี้คือครับผม แล้วขอบคุณอันนี้นะครับ
เชิญค่ะ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษหรือญี่ปุ่นดี
ไทยได้ไหมฮะ ไทยแล้วกันครับผมก็ ขอบคุณเจตนามากๆครับผมที่แบบพาตัวผมมาได้ไกลขนาดนี้ครับผมแบบไม่ว่าจะแบบเป็นเรื่อง แบบการกล้าแสดงออกหรืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบขอบคุณเจตนามากจริงที่เหมือนมาเหมือนปลุกอะไรบางอย่างในแบบตัวผมให้แบบ ให้ตัวผมแบบกล้าแสดงความเป็นตัวผมเหมือนทุกวันนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่า รักเจตนามากๆแล้วก็แบบ จะบอกว่า ผมจะเจดจดจำเจตนาตลอดไปครับผม น่าที่อยู่ในใจเราตลอดไป
เกือบลืมแล้ว
อ่ะน้องปิงค่ะ
ก็รู้สึกขอบคุณตัวละครเขมจิรามากๆเลยครับที่แบบทำให้น้ำปิงได้เปิดเส้นทางการเล่นซีรีส์เรื่องแรกในชีวิต ได้แบบเต็มที่แล้วก็ทำให้เราได้ไปเจออะไรเยอะมากทั้งในแง่ของการแบบ ได้ได้ลองทำการแสดงที่มันยากๆได้ลองเล่นเป็นคนอื่นได้ลองเล่นเป็นตัวเองได้ลองเล่นเป็นเขมจิราแล้วก็ทำให้เราได้แบบ ถูกค้นพบขึ้นเยอะมากๆแล้วก็รอเวลานี้มานานมากๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าตัวละครนี้จะเป็นอีกตัวละครที่ เราคงจะจำไปจน ในลมหายใจสุดท้ายของเรามากๆคงจะไปเล่าให้ลูกหลานฟังว่าครั้งหนึ่งมันเคยเกิดปรากฏการณ์เขมจิราต้องรอดเกิดขึ้นหรือมันเคยเกิดเหตุการณ์ที่เรา ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรามากสำหรับเด็กเล็กๆตัวเล็กแค่สี่คนที่เพิ่งแบบมีผลงานแรกร่วมกันตรงนี้ก็ ถือว่าขอบคุณสำหรับใครที่ เอ่อ support กันจากทั่วโลกทั่วประเทศก็ขอบคุณ inter fan ด้วยครับก็ไม่ไม่ต้องห่วงสำหรับแฟนไทยยังไงพวกเราก็เดี๋ยวมีงานในอนาคตแน่นอนก็ฝากด้วยครับ
เก่งค่ะ
ครับก็ ผมเองก็ขอบคุณพรันมากๆครับที่ ไม่รู้ว่าอะไรที่ นำพามาเจอกันแต่คิดว่ามันเป็นเป็นเป็นดวงเป็นโชคชะตาที่แบบ ทำให้เราได้มาเจอกันจนได้ครับ มากๆก็ยังไงฝาก พี่ๆทุกคนด้วยวันนี้ครับฝากตัวละครเลย ก็ เอ่อ พรันจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ เก่งจะจดจำแล้วก็ ทุกคนน่าจะจดจำตัวละครพลันว่า ครั้งหนึ่งเคย ได้เก่งฤทธิ์มาแล้วบทนี้ใช่ก็ขอบคุณมากๆเลยพาพาพวกเรามาไกล
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
Welcome to Star Society.